สวัสดีค่ะ พ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ กับเอื้อย Tutaphafan กำลังว่าน่ะตั้งกล้องอัดเด้อค่ะ อันกล้องเพิ่นอัดเองซะเลยค่ะเนาะ อ่ะ ย้านกล้องเพิ่นเบี้ยวก็ บ่ เอื้อยบ่อันนั้นเพิ่นดอกค่ะ เอาแบบนี้เลยเนาะจ้ะเนาะ อ่ะ กล้องอัดเองก็ดีคือกัน อัดเองก็คือตั้งโปรแกรมไว้เนาะค่ะเนาะ เอื้อยว่านี่ มันก็เป็นบางช่วงที่ว่า ถ้าว่าคำว่าคลิปแรกเพิ่นอัดเองนี่ มันก็สิเป็นอันคลิปสองคลิปสาม มันก็อัดของเพิ่นเองค่ะ แต่ส่วนมากเอื้อยสิลบออก เพราะว่ายังบ่ได้อันตั้งท่าว่างั้นเถอะค่ะ อันนี้ก็มันยังบ่ได้ตั้งท่าเด้อค่ะ เบิ่งเอา รินกาแฟเมื่อกี้นี้ ฮ้อนๆ อยู่ค่ะ เบิ่งอายกาแฟ บ่เห็นซะบ่นำกล้องนี่ อ่ะ บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ นั่งอยู่หลังอันกองไม้เด้อค่ะนี่ พระอาทิตย์ อันแสงแดดเพิ่นพอดีมาบังยอดอันไม้พอดี เอื้อยก็เลยบ่เลื่อนกล้องดอกค่ะ นั่งก็ยังอยากเบี้ยวอยู่เด้อค่ะเนาะ อ่ะ อุ้ย ฟังเสียงพี่นกร้องเพลง อ่ะ บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ มากินกาแฟนำกันอยู่สวนหลังเฮือนกับเอื้อย Tutaphafan ค่ะ อากาศดีค่ะ แต่ว่าเป็นอากาศที่ว่าฝนตกแดดออก นกกระจอกเข้ารังแม่นบ่ <laughs> ถ้าเป็นภาษาบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ มีฝนลง มีแดดออก มีลมพัด บางที่ก็ลมพัดอันแฮงเด้อค่ะ เพิ่นก็เตือนไว้อยู่มื้อนี้ แต่ว่าช่วงนี้อัน ช่วง 2-3 ชั่วโมงนี้มันสิเป็นอากาศแบบนี้ แล้วแฮ่งว่านำสายๆ ไปเนาะค่ะเนาะ ตอนบ่ายๆ ไปก็มันสิเป็นอากาศ มีเมฆมีตือไป เพิ่นบอก คำว่ามันตรงเด้อค่ะ เมื่อวานนี้ก็บ่ได้ตรงปานเลย เมื่อวานนี้ก็ว่าฝนน่ะบ่ลงเนาะค่ะเนาะ <coughs> อ่ะ ดื่มกาแฟกันก่อนซะแม่เนาะค่ะเนาะ เว้าไปเต็กเนาะค่ะเนาะ มาค่ะ ดื่มกาแฟค่ะ อันเพื่อนๆ ก็สบายดีเมิดทุกบ้านทุกคนเนาะค่ะเนาะ อันนี้ วันนี้ก็แดดก็เหี่ยค่ะ <laughs> อ่ะ บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ หูบกาแฟถ้วยใหญ่ๆ นี่ก็สามหูบนี่ก็เกือบหมดถ้วยพุ้นเด้อค่ะ <coughs> มีแฮงหอมชื่นใจค่ะ เมื่อวานนี้ก็ว่าฝนน่ะบ่ตกเนาะค่ะเนาะ เป็นฝนตกหมดมื้อค่ะ ทางเฮือนเอื้อยก็ได้ ทางกรมอุตุเพิ่นตอนแลงเพิ่นก็นำข่าว เพิ่นก็บอกว่า เมื่อวานนี้บางที่มันก็มีฝนลง บางที่ก็เป็นอากาศมืดมัวเนาะค่ะเนาะ เป็นหมอกลงคลุม มันก็บอก มันก็บ่ตรงปานใดบางครั้ง แต่ว่าส่วนมากมันก็ตรงนั่นแหละค่ะ ตรง แต่ว่ามันคือว่าเนาะค่ะเนาะ สภาพภูมิอากาศมันก็เปลี่ยนไปตามช่วงวันเวลาเนาะค่ะเนาะ ลมพัดหลายมันก็ไปอย่างอื่น ลมบ่พัดมันก็เป็นนิ่งๆ เนาะค่ะเนาะ ว่ากันไป เอื้อยแฮ่งใช้ให้ฟังค่ะ คำซั้นพันบ่เว้าเรื่องดินฟ้าอากาศ พันเพียงน่ะคิดเรื่องใดนี่ก็พันจึ้งอยู่เด้อค่ะ จึ้งก็เหิงก็มันน่ะเป็นรำคาญกันเนาะค่ะเนาะ แดดบดไปก็เป็นอากาศอีกแบบหนึ่งค่ะ ท้องฟ้ามื้อนี้ก็คำเดียวเบิ่งทางเทิงก็เป็นสีคราม สีขาว เมฆ เมฆหลายค่ะมื้อนี้ เมฆหลายหลาย เบิ่งพันเลื่อนไปเนาะค่ะเนาะ ไวเด้อค่ะ จากก้อนนั้นไปก้อนนี้ สีครามนี่ก็ถ้ามันเลื่อนไปมันก็ปิดเนาะค่ะเนาะ ก็บ่ว่ากันแม่นบ่ค่ะ อากาศมื้อนี้ก็ประมาณสัก 20-22 องศาเซลเซียสค่ะ มื้อนี้แล้วก็มื้ออื่นก็เป็นอากาศคล้ายๆ กันเนาะค่ะเนาะ แล้วก็วันพุธ วันกลางสัปดาห์ก็สิบ่มีฝนเพิ่นบอก หลังจากนั้นไปก็มันสิมีแดดออก มีลมพัด อันใดก็ว่ากันไปเนาะค่ะเนาะ แดดออก แต่ว่าฝนบ่มีเพิ่นบอก ก็ท่าเบิ่งค่ะ เพราะว่ามันยังอยู่เหิง มันยังบ่ฮอดมื้อหั้นเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ยังใช้ให้ฟังเด้อ ดีคือกันค่ะ บ่ได้หดต้นไม้ ต้นไม้ก็พอดีได้น้ำฝนก็พอดีชุ่มฉ่ำเนาะค่ะเนาะ เอื้อยนั่งผิดที่ค่ะ มันก็เลยเบิ่ง บ่แม่นเบิ่งกล้องไปทางอื่นพุ้นนะเนี่ย ก็เอาแบบนี้แหละเนาะค่ะเนาะ แบบอันบ้านๆ เนาะค่ะเนาะ กินกาแฟสวนหลังเฮือนกับเอื้อยตุ๊กตาแม่นบ่ค่ะ เว้ากัน คุยสภาพดินฟ้าอากาศให้ฟังค่ะ อันนี้ก็แดดออกแล้วค่ะเนี่ย คำซั้นนั้น ถ้วยนานี่ต้องไปนั่งหม่องที่มีแดดเนาะค่ะเนาะ มันจั่งบ่มืดแม่นบ่ กาแฟก็หมดไปแล้วหนึ่งถ้วยค่ะ กาแฟถ้วยใหญ่ๆ หมดไปแล้ว ได้นั่งกับบรรยากาศอันสดชื่นเลยค่ะ มันเป็นอากาศชนิดกะยา แต่ว่าเป็นอากาศสดชื่น สบายๆ ลมพัด ตอนนี้ก็ลมพัดอ่อนๆ เนาะค่ะเนาะ เบาๆ ว่างั้นเถอะปะ ลมพัดเบาๆ ลมพัดอ่อนๆ ก็บ่แม่นบ่เนาะค่ะเนาะ ลมพัดเบาๆ ก็ความรู้สึกอีกแบบหนึ่ง แดดก็ออกแบบ ออกแด่บ่ออกแด่ พุดๆ โผล่ๆ ตามพี่เมฆก็ว่ากันไปเนาะค่ะเนาะ Tutaphafan ก็เฮออวยพรเฮอเพื่อนๆ ทุกบ้านทุกคนเนาะค่ะเนาะ มีความสุขกับมื้อใหม่วันใหม่เด้อจ้ะเด้อ ดูแลสุขภาพร่างกายค่ะ เฮอแข็งแรง มันจั่งอยู่นำกันเหิงๆ ได้มาอันทักทายกันแม่นบ่ มาเห็นหน้ากันนี่ก็ยังชื่นใจเด้แม่นบ่ อ่ะ ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ เว้าหลายมันก็ยาวว่างั้นเถอะปะ อันพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า มีความสุขกับมื้อนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ